สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสมุนไพรตัวหนึ่งครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันนะครับซึ่งสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ตามข้างทางทั่วไปหรือตามที่รกร้างนะหลายๆคนอาจจะนิยมปลูกกันก็มีฮะซึ่งมีสรรพคุณทางสมุนไพรที่ดีมากๆเลยฮะจะเป็นอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือต้นลูกใต้ใบนะคุณผู้ชมนี่ลักษณะต้นนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนี่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับส่วนมากจะหาพบได้ตามข้างทางเนาะคุณผู้ชมตามที่รกเนาะคุณผู้ชมนี่ลักษณะต้นแบบนี้ลูกของเขาจะอยู่ใต้ใบฮะซึ่งสรรพคุณทางสมุนไพรของเขาค่อนข้างที่จะดีเลยนะคุณผู้ชมดีพอสมควรเลยและเป็นสรรพคุณทางสมุนไพรที่เยอะอีกด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะบอกเลยเดี๋ยวจะพาดูต้นก่อนเนาะคุณผู้ชมนี่ ลักษณะต้นจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ครับ ก็ซึ่งเกิดอยู่ข้างบ้านผมเองนะผมไปถอนมานะคุณผู้ชมนี่เลย นี่ฮะ ภาพชัดดีนะครับผมนี่สุดยอดมากนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของเขากันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับสรรพคุณของลูกใต้ใบนะใช้รากและใบของเขานำมาตากแดดให้แห้งนะนำมาบดเป็นผงชงเป็นชาดื่มนะมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกายบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนทั้งต้นของเขานำมาต้มน้ำดื่มมีสรรพคุณช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำนะครับแก้ไข้มาลาเรียแก้อาการไอนะครับช่วยขับเหงื่อในร่างกายได้เป็นอย่างดีนะ ลูกใต้ใบนะครับเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ช่วยควบคุมนะครับและลดระดับน้ำตาลในเลือดนะซึ่งจะเหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานได้อย่างดีนะครับผมและมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วยนะครับส่วนรากของเขานะครับนำมาต้มน้ำดื่มนะมีสรรพคุณช่วย บำรุงกระเพาะอาหารนะครับช่วยรักษาลำไส้อักเสบได้อีกด้วยนะส่วนทางต้นของเขานะครับคุณผู้ชมทางต้นของเขานะครับนำมาต้มน้ำดื่มมีสรรพคุณช่วยแก้ท้องร่วงท้องมานท้องอืดท้องเฟ้อนะคุณผู้ชมและท้องเสียนะครับส่วนข้อควรระวังของการใช้สมุนไพรชนิดนี้นะคุณผู้ชมผู้หญิงตั้งครรภ์นะไม่ควรรับประทานสมุนไพรชนิดนี้เด็ดขาดเลยนะเพราะว่าสมุนไพรต้นลูกใต้ใบนะมีฤทธิ์เป็นยาช่วยขับประจำเดือนนั่นเองนะไม่ควรรับประทานเด็ดขาดนะคุณผู้ชมอันตรายมากๆเลยนะ อ่าสมุนไพรแต่ละชนิดนะคุณผู้ชมมีทั้งคุณและโทษนะก่อนจะใช้สมุนไพรแต่ละชนิดนั้นนะครับผมควรศึกษาให้ดีก่อนไม่มั่นใจยังไงก็ห้ามใช้เองเด็ดขาดนะควรปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือเภสัชกรไทยนั่นเองนะคุณผู้ชมหรือผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะครับผมก่อนจะใช้เสมอนะครับผมปลอดภัยไว้ก่อนนะคุณผู้ชมควรปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญจะดีที่สุดนะไม่ควรรับประทานเองนะคุณผู้ชมเพราะว่าอันตรายเนาะคุณผู้ชมสมุนไพรแต่ละชนิดเนาะ นะฮะเพื่อปลอดภัยต่อตัวเราด้วยนะคุณผู้ชมโอเคของดีอย่างนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะเราหาพบได้ตามข้างทางหรือจะนำมาปลูกลงกระถางก็ได้นะคุณผู้ชมเพื่อขยายพันธุ์นะนี่เลย และสรรพคุณของเขาดีอีกด้วยนะไม่ควรพลาดเลยกับต้นลูกใต้ใบนะบางพื้นที่บางท้องถิ่นเขาจะเรียกไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมบางพื้นที่ที่ไหนเรียกแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคุณผู้ชมว่ามีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะฮะคุณผู้ชมนี่เลย นี่ฮะ สวยงามมากๆคุณผู้ชมนี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ ก็วันนี้ภาพค่อนข้างที่จะชัดดีนะคุณผู้ชม นี่ฮะปรับมาอย่างละเอียดเลยให้คุณผู้ชมได้เห็นต้นกันชัดๆเนาะนี่ นี่ครับ สวยงามมากนี่ฮะ สามารถปลูกลงกระถางได้เนาะ มันก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ สวยงามอีกแบบหนึ่งและแปลกอีกแบบหนึ่งฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรากของเขาเลยนี่ลักษณะรากของเขานะครับจะเป็นแบบนี้เลย นี่ผมไปถอนมานะคุณผู้ชมนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายพอสมควรเนาะคุณผู้ชมนี่ครับ ต้นลูกใต้ใบเนาะหรือหญ้าใต้ใบนั่นเองนะโอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างกับสมุนไพรต้นลูกใต้ใบนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับสมุนไพรต้นลูกใต้ใบนะฮะสมุนไพรข้างทางสมุนไพรดีๆของเราและสรรพคุณโดดเด่นอีกด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ